โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์วันนี้มารีวิว blank gun เจ้าตัว Aksa นะครับ Aksa Sig Sauer พี สาม เท่าไหร่วะ ลืมรหัสแล้ว ตัวนี้ผมเปิดราคาที่ ห้าพันหกร้อย บาท แถมลูก สิบ นัด ฟรีค่าจัดส่ง ผู้ซื้อต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และใช้บัตรประชาชนในการซื้อนะครับ เข้าใจตรงกันนะ แล้วก็ผมไม่รับแปลงเหมือนเดิม ย้ำทุกคลิปกับปืน blank gun และลูกโม่ ว่าผมไม่รับแปลงและใครสรรหาไปแปลง ขอให้แม่งชิบหายนะครับ และใครที่บ่นว่ามือสองราคาแพง คุณจำไว้ว่าเป็นเพราะพวกคุณนะครับ ขอโทษ เป็นเพราะพวกเอาไปแปลงนะ ที่ทำให้ราคามันขึ้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมเลย เพราะพวกคุณนะครับ อย่าโทษคนอื่น หัดโทษตัวเองก่อนนะ ผมไม่ได้อยากขายแพง แต่คุณน่ะบังคับให้ผมแพง ราคามันขึ้นเพราะของมันใกล้ขาดตลาดแล้ว บางรุ่นคือขาดตลาดแล้วนะครับ ผมย้ำเกือบทุกคลิปนะ บางรุ่นเริ่มหาไม่ได้แล้วนะครับ เป็นเพราะพวกคุณนั่นแหละ ไม่งั้นไอ้ตัวก่อนหน้าเนี่ย ไอ้ตัวที่ผมเพิ่งลงขายไปที่มันยังอยู่ คือยูมาเล็กหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นราคาก็คงผมขายอยู่ เก้าพัน เก้าพันห้าร้อยแหละ ต้องขายหมื่นหนึ่งเพราะอะไรก็เพราะพวกคุณนั่นแหละ เพราะผมก็โดนบ่นมาจากรุ่นพี่ที่เขาสายเดียวกัน ว่าผมขายถูกเกินไป จับสถานการณ์แบบนี้ โอเค ผมขึ้นให้พี่ก็ได้ เพราะว่าให้พี่เขาสบายใจ และอย่างผมก็ถือว่าผมประคองราคามันไม่อยู่แล้วนะครับ เนื่องด้วยตัวหลายๆรุ่นเริ่มขาดตลาดแบบเห็นได้ชัดนะครับ นะ เป็นเพราะพวกคุณมึงทั้งหลายอะครับ นะ โอเค มาเปิดกล่องกัน ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กแบบกระจิ๋วหลิวเลยนะครับ โทษที ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวเลย มาพร้อมกับตัวปืน สองแมกกาซีนนะครับ เป็นกล่องกระดาษมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ อ่า ให้ดูว่าไม่กลัวไม่ใช่กล่องมันจริงๆ อาร์คซา นะครับ เห็นไหมว่าเป็นตัวของมันจริงๆนะ มันมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับ <coughs> มาดูตัวปืนกัน ตัวปืนตัวนี้เป็นการสกรีนลายร่องลึกนะครับ Aksa เอ อาร์ เอ็ม เอส เอ เค สิบสอง Caliber เก้า มม พี เอ เค นะครับ ตัวนี้เป็นสกรีนลายร่องลึกหมดเลย ตัวนี้เป็น number ปืนนะครับ ขนาดกระสุนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นกันลื่นนะครับ แล้วก็ยิงลายว่า Sig Sauer นะครับ ทั้งสองข้างเลย ดูในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม Sig Sauer นะ เอาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม เป็นการยิงลายร่องลึกมาเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นยิงลายว่า พี สามหกห้า นะครับ ตัวมันเล็กนิดเดียว เหมาะสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายมือเล็กนะครับ หรือผู้หญิงมือเล็กก็ตาม เพราะว่าถ้าเกิดอันนี้สองแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ใส่แม็กไปปุ๊บ ถ้าเป็นมือผมเนี่ย มันกำได้จริงแต่มันจะล้นหน่อยนึง เวลา grip มือผมจะ grip ไม่ถนัดนะครับ นะ มันจะ grip ไม่ถนัด บอกเลยว่า ผมกริปมือเนี่ยไม่ไม่ถนัดสุดๆนะเพราะว่าเวลากำปุ๊บแล้วมือผมมันเลยข้างล่างถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมือเล็ก ไอ้ผู้ชายมือเล็กแบบผู้หญิงเนี่ยผมว่าเหมาะนะครับเหมาะนะโอเค วิธีการถอดดูแลรักษาเจ้าตัวนี้กันนะครับวิธีการถอดเจ้าตัวนี้มันเพียงแค่บิด แล้วก็ดึง ตัวนี้เป็นอะไรที่ถอดง่ายที่สุดแล้วแต่ผมถอดมา ดึงท้ายถอยหลัง ยก ดันปล่อยออกนะครับ นี่คือวิธีการถอดล้างทำความสะอาดนะครับผมเอาง่ายคือท่านจะถอดปุ๊บลงจระบีลงน้ำมันลงอะไรใดๆก็ตามก็ทำได้เลยนะครับแล้ววิธีการใส่ก็คือใส่เจ้าตัว guide rod กับตัวรอง guide rod ไปก่อนนะครับสวมปุ๊บ แล้วก็ ดึงลงมาแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องให้มันตรงล็อกก่อนนะครับให้มันตรงล็อกก่อนดึงปุ๊บเกี่ยวปั๊บ อ่ะแค่นี้เองแล้วตัวนี้ใส่ยังไง ไอ้คุณเห็นไอ้แหลมๆนี่ไหม คุณก็แทงมันเข้าไปเลย <laughs> โคตรง่ายตัวนี้เขาบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โอ้โหผม love มากนะครับผม love มาก นะเป็นอะไรที่แบบ love สุดๆอ่ะเพราะว่ามันถอดง่ายและอย่างตัวมันเล็กผมชอบตัวนี้ว่ามันอ่ะมันเล็กมันเล็กไปสำหรับผมแต่ผมว่าผมชอบเพราะว่ามันเล็กดีเทียบกับฝ่ามือผมอะอ่ะอันนี้ เท่าฝ่ามือเลยนะครับหรือมือผมใหญ่ก็ไม่รู้นะครับเท่ากับฝ่ามือผมเลยแม่งเล็กๆน่ารักมากนะครับตัวติดเดียวเองนะ นี่เลยอ่ะใส่แม็กเข้าไปอ้าวกลับด้านนะครับ แม็กบรรจุได้รู้สึกจะห้านัดเองมั้ง นะครับห้านัดก็ตึงแล้ว นะให้ผมลองใส่ดูก่อนนะ ผมลืมดูข้อมูลต่างๆนานานะครับ ผมใส่สักสามนัดโอ้สามนัดก็เริ่มตึงแล้วผมว่าประมาณสัก ห้านัดนะครับประมาณห้านัดบวกหนึ่งลำเพลิงผมว่ากำลังดีนะครับก็เป็นหก นะก็ถือว่า น่าเล่นนะครับสำหรับท่านหญิงหรือท่านชายมือเล็ก แนะนำนะครับ น่ารักมากปุ๊กปิ๊กมากเลยผมยังชอบเลย <laughs> โอเคเนาะก็ประมาณนี้ก็ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับโอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว blank gun Sig Sauer พี สามหกห้า นะครับเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะครับ อันนี้คือผมใส่แม็กแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ลูกผมดูแม็กดิมันจะถ้าคนมือใหญ่หน่อยเนี่ยมันจะกำได้เลยแน่ของผมนี่ เกือบเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้กระชับมือขนาดนั้นเหมาะสำหรับ blank gun เป็นเหมาะตัวนี้สำหรับเหมาะผู้หญิงหรือผู้ชายมือเล็กนะครับของผมนี่มือค่อนข้างใหญ่พอจับปุ๊บมันล้นนิดนึงนะครับโอเคมา ใส่ลูกนะครับ ลูกผมจะทดสอบเป็นลูก blank gun รอบนี้ใช้เป็นลูกของ ปอกเงินนะครับโอคุซานเหมือนกันปอกเงินนะครับลูกแบงค์นะ ลูกแบงค์นะลูกแบงค์นะครับ ย้ำแม่งทุกคลิป แล้วก็ไม่รับแปลงตามเคยนะครับ กูก็ย้ำมาทุกคลิปก็มีคนถามตลอดเพื่ออะไรครับไม่ได้มีประโยชน์เลยผมก็พูดอยู่ในคลิปอยู่ กรุณานะครับดูให้จบนะครับผมจะได้เข้าใจว่าผมไม่ได้รับแปลงจริงเพราะ เพราะเหตุผลเพราะว่ามันไม่ใช่สาระนะครับเพราะมันเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ ปึ๊บอ่ะ ใส่แม็กแล้วนะครับ แหมเล็กกระทัดรัดดีเหลือเกินนะครับ บรรจุสองนัดนะครับ อ่าโอ้โหถูแน่นๆก่อนนะครับหมูดับอยู่นะเล่นไป นะครับ ตัวนี้ระวังอย่างหนึ่งเออผมลืมเตือนนะครับซึ่งผมก็สะดุ้งเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยว่าไกเขามันตื้นนะครับไกสัมผัสเขาตื้นมากนะครับผมระวังเรื่องไกดีๆนะถ้าคุณไม่พร้อมยิงจริงๆอย่าเอาเข้าโก่งไกนะครับไกเขานุ่มมากนะครับผมแค่ว่าแตะนิดเดียวก็ลั่นเลยนะครับผมโอเคอันนี้เรายิงหมดแล้วนะครับ ยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถือว่าตัวปืนปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกหมดสไลด์ค้างแล้วนะครับ อันดับต่อไปก็ดึงสไลด์ถอยหลังลง แล้วก็ลั่นไกทิ้งแค่นั้นเอง ฟังเสียงไกอีกทีหนึ่ง อ่ะดูนะครับหนึ่งสองสาม นิดเดียวนะครับ มันเบามากนะระวังเรื่องไกนะครับถ้ายังไม่พร้อมยิงแนะนำอย่าเอาเข้านิ้วเข้าโก่งไกนะครับเพราะว่าไกมันเบามาก เบาแบบเบาหวงเลยอ่ะเบากว่าเบา เบากว่าบีบีกันอีกในความรู้สึกผมนะเบากว่าบีบีกันตระกูลก๊อกอีกอะหรือซิกของบีบีกัน เนี่ย เนี่ย นิดเดียวนะครับอันตรายนะอันตรายนะถ้าเกิดใครยังไม่พร้อมยิงอย่าเอานิ้วเข้าโก่งไกนะครับเพราะจังหวะเมื่อกี้ที่ผมหันไปคือผมชินกับพวกที่มันไกลึกนะครับแต่ตัวนี้มันไกตื้นซึ่งผมลืมผม test ไปแล้วแหละ ก่อนที่ก่อนที่จะลงขายนะครับผมก็ลืมไปว่าเอ้า ไกมันนิ่มนี่หว่า นะครับก็เลยสะดุ้งไปนัดแรกนะครับนัดที่สองก็ก็ปกติเพราะว่าผมรู้แล้วโอเคไกมันตื้น นะครับผมก็ประมาณนี้ท่านได้สนใจสั่งซื้อเพจ บี บี กันฉะเชิงเทราแลน bkairsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ